กรุณาลดเสียงหูฟังฉันเตือนแล้วนะ
ทุกคน เดี๋ยวเราไปดูกันนะ ว่า เราอะอยู่ที่ไหน ที่นี่ ใคร อย่าบอกนะว่า คนสวยกำลังจะมา เป็นไง สวยไหม สวยไหมสวยไหม
เย้ จะโดเรมอนตายแน่ ว้า ผ้าห่มจงหายไป เย้ หมอนใบนี้จงหายไป
One last chance. I love you. Three thousand.
สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนพับกรงเล็บแบบนี้นะคะ ขั้นตอนที่หนึ่งพับแบบนี้ ขั้นตอนที่สองพับแบบนี้ ขั้นตอนที่สามพับแบบนี้ ขั้นตอนที่สี่พับแบบนี้ ขั้นตอนที่ห้าพับแบบนี้ ขอโทษนะคะ เมื่อกี้เวลา TikTok ไม่พอ ขั้นตอนที่หกพับแบบนี้ ขั้นตอนที่เจ็ดกางออก ขั้นตอนที่แปดพับแบบนี้ ขั้นตอนที่เก้าทำอย่างนี้ ขอโทษนะคะ เมื่อกี้เวลา TikTok ไม่พอ ขั้นตอนต่อไปเอาตรงนี้นะคะ เข้ามาสอดข้างในอย่างนี้แล้วนะคะกรงเล็บของเราค่ะทุกคน วิธีใส่นะคะ บีบตรงนี้ออกแล้วเอานิ้วแหย่เข้าไป หนึ่งรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ สองซื่อสัตย์เสียสละอดทนได้ สามกตัญญูพ่อแม่สุดหัวใจ สี่มุ่งใฝ่เล่าเรียนเพียรวิชา ห้ารักษาวัฒนธรรมประจำชาติ หกไม่ขาดศีลธรรมศาสนา จำไม่ได้